มาดูภาพรวมกันดีกว่านะฮะว่า patch นี้เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ patch นี้นะครับภาพรวมก็คือnerf มึง nerf คอกี่อย่างเดียว แล้วก็ buff Mage Control นะครับ ทั้งสิ้น 3 ตัว จริงๆ หลายคนอาจจะมองว่านี่คือ buff เฟเกอร์นะ แต่ผมคิดว่าการมาของซินดราและไซรัสทำให้ patch นี้มันเป็น patch Showmaker มากกว่าเนี่ยผมว่ามันโคตรจะเป็น patch Showmaker เลยเว้ยสการเนอร์ไม่รู้ buff ทำไมนะครับคาตามมาก็ไม่น่าช่วยอะไรวายกับวูคอง buff อันนี้ก็กลับมาแน่นะครับวายวูคองอาจจะแล้วแต่เกมผมคิดว่าคงยังไม่กลับมาเพราะว่าปรับมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นลูเชียน adjust เคียนา adjust เซน่า adjust เคียนานี่คือออกจากเกมไปแล้วนะครับผมคิดว่ามันน่าจะไม่มีใครหยิบแล้วป่ะหรือถ้าหยิบก็หยิบในฐานะตัว sup แล้วอ่ะมันคงไม่มีใครมานั่งหยิบเพื่อเก็บ stack แล้วก็ให้ตัวแท้งอยู่ล่างแล้วอ่ะเพราะมันต้องออกเวทอ่ะเซน่าทำหน้าที่เป็น ADC แทบไม่ได้เลย มันได้แค่ยิงเหมือน ADC เฉยๆนะส่วนลูเชียนปรับอะไรไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งมีการแบบ Black Cleaver Ruined King แล้วก็ระยะเวลาตายนะครับเป็นการ nerf บาอุสนะครับแล้วก็ nerf Doran Blade เพื่อให้ carry อยู่ในเลนยากขึ้นนั่นเองให้ carry ออกจากเลนบนและเลนกลางนะฮะเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ไปกับ patch 14.16 และชัยชนะของ T1 นะครับบางคนอาจจะงงชัยชนะเฮียอะไรวะ อ๋อ World 2023 นะก็ใช้เวลาทั้งสิ้น 32 week นะฮะในการที่จะทำ skin นี้ออกมานะก็ถือว่าค่อนข้างนานเลยทีเดียวสำหรับ patch ประจำสัปดาห์นี้เรามีการเปลี่ยนแปลงบางส่วนให้คุณได้รับทราบโดยจะเริ่มต้นกันที่ 1 ในชุดผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดตลอดกาลอย่าง T1 ซึ่ง skin ของทีมดังกล่าวจะเข้าสู่ Rift กันใน patch นี้นะครับ นอกจากนี้เราจะยังมีการอัปเดตเล็กน้อยขึ้นในแง่ของการพัฒนาคุณภาพการจับคู่หาห้อง รวมถึงวันสิ้นสุด split 2 และวันเริ่มต้น split 3 ก็คือ 24-25 กันยายนนะฮะ บ้านเราน่าจะเป็นตี 4วันที่ 25 นะฮะ การหมุนเวียนร้านค้า Mythic ชุดใหม่ และเราจะนำแต้ม Mastery กลับมาโชว์ในหน้าโหลดเข้าเกมอีกด้วยแบบครบทุกแต้มระบบ Mastery ใหม่โคตรเฮี้ยนะฮะ ในส่วนของ gameplay นั้นสามารถดูได้ที่เรื่องข้ามข้ามข้ามมีประโยชน์มีประโยชน์น้ำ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 นะฮะเรามี skin T1 ทั้งหมด 6 skin นะครับ T1 Jayce Bard Jinx Orianna Lee Sin แล้วก็ Prestige Jayce Prestige Jayce นะครับ โอเค พัฒนาระบบจับคู่ ในช่วงที่ผ่านมาเราได้รับข้อเสนอแนะจากผู้เล่นเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับความสมดุลของฝั่งสีฟ้าและฝั่งสีแดง รวมถึงความสมดุลของตำแหน่งที่มีคนเล่นน้อย ใน patch นี้เราจะเปลี่ยนแปลงให้ตำแหน่งที่มีคนเล่นน้อยสมดุลมากขึ้น ซึ่งรวมถึงการจับคู่ให้เล่นในตำแหน่งรองนั้นถือเป็นการเล่นในตำแหน่งที่มีคนเล่นน้อย เรายังมีการพัฒนาบางส่วนเพื่อทำให้ความสมดุลในการจับคู่ทีมนั้นดูแฟร์มากขึ้น และไม่จัดให้เจอผู้เล่นหน้าเดิมอยู่ในทีมเดิมซ้ำๆโอเค กูจะได้หยุดเจอ คนเดิมซ้ำๆสักทีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นระดับหัวตารางพวก Challenger กดเจอกันเองบ่อยอยู่แล้วเนี่ย เพิ่มความสมดุลให้กับตำแหน่งที่มีคนเล่นน้อย จะทำให้ในตอนนี้ทั้งสองทีมจะมีจำนวนผู้เล่นที่ถูกเล่นในตำแหน่งเดิมเติมนะครับหรือตำแหน่งรองในปริมาณที่พอๆกัน ก็คือมันจะมีเคสที่แบบว่าผู้เล่น 5 คนในทีมไหมครับ top jungle mid ADC ครับ มันเป็นตำแหน่งแบบไอ้เหี้ยนี่คือไอ้นี่ auto fill บางครั้งนะ auto fill อันนี้ auto fill อันนี้ตำแหน่งรอง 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 กลายเป็นทุกตำแหน่งอะแม่งเสือกไม่มีผู้เล่นหลักในตำแหน่งนั้นเลย ทั้งๆที่จริงๆแล้วตำแหน่งหลักของ jungle คือ top lane หรือตำแหน่งหลักของ top lane คือ ADC อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยจัดการนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ ก็โอเค ดีขึ้น บทลงโทษของการใช้ประโยชน์จาก rank และการปั๊ม rank สำหรับ patch นี้เราจะเพิ่มบทลงโทษให้กับผู้กระทำผิดที่มีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จาก rank ในทางที่ผิดเป็นครั้งแรก เช่นการปั๊ม rank การแลก win การโยนเกม ก่อนหน้านี้ระบบแบนแบบแค่เตือนสำหรับการกระทำผิดครั้งแรกนั้นมีผลระยะเวลาที่สั้นเกินไปทำให้ผู้เล่นที่อยู่ใน rank ระดับสูงสามารถกลับมาเล่นได้ก่อนที่ช่วงลด rank จะเกิดขึ้น ดังนั้นในตอนนี้บทลงโทษดังกล่าวจะมีระยะเวลา 30 วันถ้วนนะก็คือมึงโดนเตือนปุ๊บมึงโดนคาดโทษใบเหลืองอยู่ 1 เดือนนะฮะเพื่อให้แน่ใจว่า บัญชีที่กระทำผิดจะถูกลด rank อย่างแน่นอน บทลงโทษเมื่อกระทำผิดเป็นครั้งที่2ยังคงเป็นแบนถาวรเหมือนเดิม ซึ่งเราจริงจังสุดๆกับพฤติกรรมเช่นนี้เพื่ออยากให้ทุกคน โดนแค่โทษเตือนเพียงครั้งเดียว เอ้าหน้าโปรไฟล์สถิติถูกลบออกไปมึงไปดูในเว็บนอกกันเองนะพวกโง่ ลดทรัพยากรของตัวเองแล้วให้ third party ทำนี่หว่าแล้ว มันไม่มีใครดูจริงๆเหรอผมมาใช้หน้าสถิติตลอดเลยนะผมเช็คสถิติตัวเองตลอดเลยนะ หน้าสถิติอะ มาดู nerf buff แชมเปี้ยนครับ อาเซียค่าพลังพื้นฐานการฟื้นฟูพลังชีวิต 3.5 ถึง 5 3.5 ไปเป็น 5 ต่อวินาทีนะ อันนี้เป็นheal per sec โอ้ยเยอะนะเนี่ย เกาะจาก 22 เป็น 25 ทำให้เจอเลน carry ได้เก่งขึ้น ก็ผมว่าอาเซียตอนนี้น่าจะไม่แพ้ทิสนาคอกิในเลนแล้วนะครับถ้ามัน regen เลือดเก่งขนาดนี้นะ เรามีการเปลี่ยนไปได้ค่อนข้างตรงไปตรงมาอาเซียใน patch นี้ ก็ยืนเลนแข็งขึ้นอาเซียน่าจะกลับมาเป็น S tier แน่นอนนะ ไม่ต้องห่วงเลย ถ้ามันยืนเลนเจอตัว AD เก่งขนาดนี้ ตัวละครที่จะกลับมาเอาชนะอาเซียได้ก็คือจะเป็นทาริยานะฮะจะเป็นทาริยาเป็นพวกซินดรามันก็คือ buff ตัวที่ buff มาทั้งนั้นน่ะ patch นี้น่าจะคุยสั้นมาทุกคน ผมว่าน่าจะครึ่งชั่วโมงจบ Q ใช้ mana ลดลงและมี cooldown เพิ่มขึ้น Phosphorus Bomb ใช้ 80 mana ทุกระดับ Holy shit cooldown จาก8ถึง6วิเป็น9ถึง7วิ เหี้ยฆาตกรรมคอกิเลยนี่หว่า คอกิน่าจะเล่นต้นเกมยากสัตว์ <laughs> น่าจะเล่นไม่ได้เลยมั้งเนี่ยต้นเกมอะ จำกัดความถี่ที่เขาสามารถใช้ skill นี้ได้ทำให้เขาต้องเลือกว่าจะใช้มันเพื่อ trade หรือแลก trade แลกหรือ clear wave อ่าฮะ ก็ลดลง tier หนึ่งผมว่าคอกิน่าจะกลายเป็นตัวละครแบบ tier 2-3นะครับอาเซีย tier 1ซินด้า tier 1อะไรพวกนี้แล้วก็คอกิซิซาน่าอยู่ tier เดียวกัน คือคอกิซิซาน่าน่าจะไม่โผล่มาแบบเจอกันเองแล้วถ้าไม่ใช่ Fearless Draft นะครับ คาตาลีน่าความเสียหายของ Q เพิ่มขึ้น ความเสียหายของ E ลดลง ประสิทธิภาพ Effect on Hit ของ R ลดลง จะให้ไปเล่น AP build นะครับ ในปัจจุบันผู้เล่นคาตาลีน่าส่วนใหญ่มักจะออกไอเทม AP และเลือกที่จะอัพ Q ให้เต็มเป็น skill แรก แม้ว่าการอัพ E ให้เต็มและการเล่น build AD แบบ on hit จะทำผลงานได้ดีกว่าในเชิงสถิติก็ตาม เพื่อที่จะทำให้ตัวของคาตาลีน่าเหมาะสมกับวิธีการที่ผู้เล่นเลือกออกของให้กับเธอ เราจึงสลับพลังของเธอบางส่วนจากการอัพ E ให้เต็ม และ build แบบ on hit ไปอยู่ที่ build AP นับอัพ Q แทน แต่ตัวแม่งไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วมาพักใหญ่นะ เออโอเซเว่นคาตาลีน่า on hit Bouncing Blade 80ถึง200บวก 35%พลังเวทเป็น 80ถึง240 เลยเหรอ ฮะ มัน damage เพิ่ม 50ถึง60 เลยนะ ต่อเล่มอะ ชุนโปะ 20ถึง80 บวก 40%พลังโจมตีนะครับ บวก 40% overall AD บวก 25% AP เป็น 20ถึง60 บวก 40% AD บวก 25% AP นะฮะ Nerf Damage Flat แต่ว่าต้นเกมเท่าเดิมก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่น up E นำคุณจะโดน nerf แต่ถ้าคุณไม่ up E นำเนี่ย ถือว่าเป็นการ buff ล้วนๆเลย โดยที่คุณไม่เสียอะไรไปเลยเนี่ย ประสิทธิภาพของ on hit 30-40%เป็น 25-35 ก็ ไปออกหน้ากากเวทนะครับ นาชอทูซะ ดีกว่า แต่คาตามันเก่งตามเพื่อนนะเพื่อนมันต้องช่วยมันเล่นคาตานะ ลูเชียน ความเสียหาย skill ติดตัวเพิ่มขึ้น ความเสียหายของ Q ลดลง นับเป็นเวลากว่า 2-3 ปีมาแล้วที่ลูเชียนกลับมาสร้างความน่าสะพรึงกลัวให้กับเลนกลางนะฮะ แต่โชคยังดีที่เราเองก็มีคันโยกพิเศษสำหรับลูเชียนที่จะทำให้เขาได้รับประโยชน์ที่เลนล่างเพียงตำแหน่งเดียวเท่านั้น เพราะงั้นเราจะขอดึงคันโยกที่ว่าเพื่อทำให้เขาดูน่าเกรงขามน้อยลงที่เลนกลาง เราจะลดทอน damage การเคลียร์ wave รวมถึง build burst จาก Q และชดเชย damage ดังกล่าวให้โดยตรงผ่านการ buff skill passive ซึ่งเน้นไปที่เลนล่างนะฮะเพราะว่า passive เนี่ยมันจะติดไม่อยู่กับเพื่อนเท่านั้นนะฮะ ความเสียหายของ Vigilance 15บวก 15% overall AD เป็น 15บวก 20% overall AD damage ของ Piercing Light จาก 95 ถึง 215 บวก 60 ถึง 120 โบนัส AD เป็น 85 ถึง 205 นะครับ หายไป 10 damage นะ ส่วนเรื่องโบนัส AD เนี่ยเท่าเดิม <coughs> หายไป 10 damage นี่เป็น nerf ที่ใหญ่เหรอวะไอ้เหี้ย ผมว่ามันไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่า 10 damage นี่อาจจะ เดานะ ไม่ได้เล่นลูเชียนนานละ 10 damage นี้น่าจะทำให้ skill Q ใส่ creep แผงหลังทีเดียวไม่ตาย damage ปลาใช่ damage ปลาครับ damage ปลาเมื่อกี้มีคาตานะ ไอ้เหี้ยมึงคันโยกอะไรวะ มึงโยกอะไรใส่ลูเชียนกูเนี่ย ลูเชียนนามิเหรอ มันก็เป็นการ buff ลูเชียนนามิอ้อมๆนะ เออ มันเคลียร์ wave ยากขึ้นถ้าไม่มีเพื่อนอะ โอเรียนาความเสียหายของ Q เพิ่มขึ้น Command Attack 60ถึง180บวก 50% AP เป็น 60ถึง180บวก 55% AP ไม่ช่วยอะไรวะ เพราะว่า lane phase ก็ไม่ได้เก่งขึ้น 5% AP เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามีเวท1,000หน่วยเนี่ยมันก็แค่ 50 damage เอง มันอาจจะทำให้เคลียร์ wave หลังง่ายขึ้นนิดหน่อยในช่วงกลางเกมเท่านั้นแหละ skill หลักที่ใช้ตอดแต่เลเวล 9 มันน่าจะไม่มีใครตอดแล้วมั้ง skill ตอดแรงขึ้นเหรอ โอเค ผมว่าผมเฉยๆ ผมว่า buff นี้โอเรียนาน่าจะได้ประโยชน์แค่ว่ายืนเลนกับอาเซียได้ดีขึ้นเฉยๆ ในกรณีที่อาเซียกลับเข้า meta โอเรียนาจะกลับมาแบบไม่น่าเกลียดนัก เคียน่าฮะ เราเผลอตกหล่นเคียน่าไปในการปรับแก้มือสังหารเมื่อ patch ที่แล้วแค่ถูกลืมอ่ะ เพราะงั้นเมื่อถึงเวลาเพราะฉะนั้นก็ถึงเวลาของเธอเสียที เคียน่านั้นอยู่ในจุดที่แปลกเพราะเธอได้เป็นตัวที่เบนไปทางกลุ่มการเล่นระดับสูง แถมยังเบนไปทาง late game อีกด้วย ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยจะเกิดขึ้นบ่อยนัก เพราะว่า assassin ส่วนใหญ่ในเกมนี้เป็นตัวละครต้นเกมนะครับ และเคียน่าถูกออกแบบมาเป็น super early assassin นะครับ คือแม่งเก่งแค่เลเวล9แต่ว่ามันดันไปเก่ง late game เฉยเลยนะฮะ เพราะว่าไอเทมมัน scale ไง ไอเทม lethality มัน scale หนักขึ้น มันก็เลยทำให้เคียน่าไปเก่งช่วง late game มากขึ้น บวกกับการมาของไอเทมแบบAxiom Arc นะครับ แบบ Hubris เนี่ย ก็ยิ่งทำให้เคียน่าสเกลเก่งขึ้นไปอีก เราต้องการทำให้เธอเก่งขึ้นในช่วงยืนเลน ดังนั้นเราจะขอแลกพลังการ burst ของเธอบางส่วนในช่วง late game มาใส่เอาไว้ในช่วงที่ว่า อีกหนึ่งเป้าหมายคือเราอยากให้เธอสามารถเข้าไปเล่นในตำแหน่งป่าได้บ้าง ซึ่งเราจะต้องจัดการกับอีกหลายเรื่องก่อนที่เธอจะสามารถเฉิดฉายในตำแหน่งนี้ได้อย่างแท้จริง มันก็เคยอยู่ในป่ามาแล้วนะตอนกอดิงเกอร์บางทีเราอาจจะลืมผมจะเตือนสติให้นะครับ น่าจะลืมไปแล้วนะ มันเคยเก่งมากเลยตอนนั้น กรอบพื้นฐานเพิ่มขึ้น 3 หน่วย ความเสียหาย Age of Ixtal 50-190 บวก 75%โบนัส AD เป็น 60-180 บวก 90%โบนัส AD โบนัสความเสียหายต่อ monster จาก 50%เป็น 75 Terra Shape On hit 8-64 บวก 10%โบนัส AD บวก 45% AP มีไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ยเอาไว้เวลาได้ buff Baron ปะคิดว่านะ เป็น 8-40 โอ้โห หายไป 24 หน่วย Supreme Display of Talent 100ถึง300 บวก 170%โบนัส AD บวก 10%ของ Max HP เป้าหมาย เป็น 100ถึง300 บวก 125%โบนัส AD เฮียหายไปเท่าไหร่เนี่ย 35%เนาะ 45%ความเสียหายสูงสุดต่อ monster ฮัลโหล จะปรับทำไม มันมีไว้ทำไมเนี่ย เราจะมี ulti ไว้ burst object ด้วยเหรอ ปกติแล้ว มันก็แค่ buff ให้เข้าป่าได้ปะไอ้แค่นี้ nerf นี่เขาเรียก nerf นะ ฮัลโหล adjust ตรงไหนเนี่ย ไม่ มันไม่ได้ใช้ มันไม่ได้ buff ด้วยนะ <laughs> ulti ก็ไม่ได้ทำให้ตีสัตว์ป่าแรงขึ้นเนี่ยเอาเวลา object เหรอเซนหน้า ปรับเปลี่ยนทุก skill ยกเว้น E เราอ่านตรงนี้กันก่อนความเห็นผู้พัฒนา ด้วยเวลาที่ผ่านไปเซนนาสามารถปรับตัวให้กลายเป็นแชมเปี้ยน carry DPS ที่สามารถจ่าย damage หลักให้กับทีมได้ ซึ่งตรงกันข้ามกับ marksman สาวผู้ทำหน้าที่สนับสนุน โดยในตอนนี้มีแต่ pro player ที่หยิบเธอมาใช้ในการฟาร์มสายแท้งฮัทเรือระพี่อะไรวะเนี่ย โดยในตอนนี้มีแต่ pro ที่หยิบเธอมาเล่นเป็นตัวฟาร์มสายแท้งที่สามารถรีดศักยภาพของเธอได้อย่างเต็มที่ แถมเธอยังเป็นตัวที่แข็งแกร่งเกินไปมากสำหรับการเล่นแบบเข้าขาในสถานการณ์ที่ทีมออกของมาเพื่อเล่นไปพร้อมๆเธอ ขณะเดียวกันผู้เล่นทางบ้านนะฮะ ส่วนใหญ่หยิบเธอมาเล่นในตำแหน่ง support อย่างไม่ขาดสาย ซึ่งนั่นเป็นตำแหน่งที่เธอดูจะอ่อนแอกว่าอย่างเห็นได้ชัด ใน patch นี้เราจึงจะ buff เธอในแง่ของการสนับสนุนและ nerf damage ต่อเนื่องของเธอลง ซึ่งเป็น damage ที่เพิ่มขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมา นอกจากนั้นเราจะ buff อัตราส่วนพลังเวทให้อีกหลายจุดเพื่อทำให้เซนนา AP ไม่รู้ทำทำเหี้ยอะไรนะครับ ที่อย่างน้อยก็ออก Ardent Censer ซึ่งไม่รู้ออกทำเหี้ยอะไรนะครับ เป็น build ทางเลือกที่เล่นได้โดยไม่เป็นการผลักให้เธอออกไอเทม mage หรือไอเทมเสริมพลังตลอดเวลา และสุดท้ายเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับ Black Cleaver ใน patch นี้ ซึ่งจะเปิดทางให้เธอสามารถจ่ายได้2 stack ในทุกๆ combo auto และ Q ใส่แชมเปี้ยน เพื่อช่วย boost ประสิทธิภาพของเธอให้ดีขึ้นควบคู่กับ AD Carry ปกติ จะไปเป็น Enchanter เลยฮะ การเติบโตของความเร็วโจมตีลดลงครึ่งหนึ่งนะฮะก็คือเล่น carry แทบไม่ได้เลยนะแบบนี้ โอกาส critical ต่อ 20 stack จาก 10%เหลือ 8%ปกติ 200 stack เพื่อคี100 ตอนนี้ก็ต้อง 300 stack เพื่อคี100ฮะเขาไม่ได้ตั้งใจจะให้คุณคี100แล้วเก็บ 300 stack อะ Piercing Darkness นี่ครับ 40 ถึง 80 heal อันนี้ heal อ่ะนะ 40 ถึง 80 บวก 30%โบนัส AD บวก 40% AP บวก 160% Lethality เปลี่ยนเป็น 40 ถึง 120 เพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะ บวก 40%โบนัส AD บวก 80% AP Lethality เอาออก แสดงว่าถ้าผมมีเวทสัก 300 ซึ่งเป็นปกติของ AP Support นะครับ ผมจะมี 80%ของ 300 คือ 240 บวก 120 เท่ากับ ผมจะ heal ได้ทีละ 360 ไม่รวม buff จากไอเทม sup นะ ไม่รวมโบนัส AD ที่อาจจะมีจากไอเทมชิ้นอื่นๆ heal ทีละ 300 ถือว่าเยอะมากนะ น่าสนใจนะ น่าสนใจ slow 15%บวก 0.1%ต่อโบนัส AD บวก 0.06% AP เป็น 15%บวกด้วย 0.15%โบนัส AD บวก 0.1 ต่อพลังเวท ก็คือถ้าเรานับที่ AP 300 เมื่อกี้ก็จะ slow 45%เป็นขั้นต่ำนะครับ ถือว่า skill Q มี Impact สูงมากในแง่ของการทำประโยชน์นะ slow แม่งหนืดใช้ได้เลยอะเออ Last Embrace นะครับ ล็อกขานานขึ้น 0.25 วินาที ก็มีผลเล็กน้อยในการ chain CC ใน fight 2.25 ถือว่าค่อนข้างเยอะ แล้วก็ skill นี้เป็น skill ที่อัพตามอยู่แล้วนะครับ Dawning Shadow โล่ป้องกัน 100ถึง200 บวก 40% AP บวก 1.5 หน่วยต่อ stack เป็น 120ถึง200 ต้นเกมเยอะขึ้นด้วยนะ บวก 70% AP บวก 1.5 หน่วยต่อ stack ตอนนี้ Black Cleaver จะมอบ stack on hit ให้เสมอ นั่นหมายความว่าเซนนาสามารถมอบ 2 stack ได้จาก combo โจมตีและปกติและ Q ก็คือ skill on hit สามารถติด stack Black Cleaver ได้นะผมว่าอันนี้ดี แบบถ้าอยากได้ให้เซนนาออกไปเลยนะ แต่ไม่รู้ปรับทำเหี้ยอะไรเหมือนกันสกิล AP เนี่ยมันต้องไปลองวะมันอาจจะเก่งเกินไปด้วยซ้ำนะไอ heal 300เนี่ย cooldown skill Q มันก็ยังนานอยู่ดีอ่ะมันก็ยังเล่นยากอยู่นะ ทีนี้เซนนาต้องออก item แบบคาม่าเลยอ่ะ ก็คือตอนนี้เซนนาน่าจะต้องเล่น Imperial Mandate Redemption อ่ะค่อยว่ากันต้องไปลอง อันนี้มันต้องไปลอง Malignant ไม่ต้องออกหรอก ไม่น่าใช่ มันต้องเป็น item sup อะสการเนอร์ตัวแมงป่องที่เป็นตอนนี้น่าจะเป็นปลวกไปแล้วเนี่ย ไม่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะใน fight buff AD 3 หน่วย พลังชีวิตเพิ่มขึ้น 20 อัตราส่วนโบนัส AD เพิ่มขึ้นจาก 60%เป็น 75 แต่ไม่มีใครออก build fighter อยู่แล้ว ก็ไม่มีประโยชน์ครับ stat นี้ไม่ช่วยอะไรฮะเพราะว่า skill ที่เก่งของสการเนอร์ไม่ใช่ Q แต่เป็น W ครับไซรัสโอเค ปรับมารอบที่แล้วมันทำให้ไซรัสกากเลยครับ เพราะว่า damage หายไปเยอะมาก หลังจากการเปลี่ยนแปลงของเขาในรอบที่ผ่านมาไซรัสยังต้องการพลังเพิ่มอีกนิด เพื่อทำให้เขาไปอยู่ในจุดที่ดีได้ด้วยความที่ตอนนี้ผู้เล่นต่างๆ เลือกออก item เสริมเลือดให้กับเขามากขึ้นด้วย item อย่าง Rod of Ages Hextech Rocket Belt แล้วก็ Cosmic Drive เราจึงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น 2 จุด ซึ่งน่าจะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จได้มากขึ้นกับการเล่น fight ที่ยืดเยื้อ พลังชีวิตพื้นฐานเพิ่มขึ้น 25 อันนี้เป็น1 auto attack นะครับ หรือ2 auto attack เลยในแง่ของการเล่นไอ้พวก build ประเภทเลือดนะครับ ในช่วงต้นเกม skill ติดตัว Petricite Burst ความเสียหายกับเป้าหมายหลัก 130%ของ AD บวกด้วย 25% AP นะครับ เป็น 30% AP ก็ buff ให้เล็กน้อย แล้วก็ King Slayer มี damage เพิ่มขึ้น 10 หน่วย buff นี้ก็ดีขึ้นมาอีก แต่ผมว่าตอนนี้ไซรัสด้วย build นะ แม่งเล่น top lane โคตรเก่งเลยอะเพราะถ้ามันเจอแท้งอะมันเก่งมากเลย แต่มันเจอ assassin lane กลางมันสู้ไม่ได้เว้ย เออ มันน่าจะต้องนะ น่าจะต้องเล่น top lane นะตอนนี้ไซรัสเล่นป่าอาจจะดี ด้วย build ของป่ามันควรจะต้องเป็น build กึ่งแทงอยู่แล้วผมคิดว่านะ ซินด้า ulti damage เพิ่มขึ้น 10 หน่วยเนี่ย buff ที่สุดแล้ว buff แค่นี้ <laughs> ทำไม buff mage กันน้อยจังอะแต่มัน nerf AD เยอะนะ patch เนี้ย คือ buff mage แค่นี้อาจจะพอแล้วก็ได้ถ้าเกิดว่า nerf AD carry ด้วยบวก 10 damage ใน ulti ด้วยนะ ไม่ใช่ Q การอัปเดตขนาดกลางกับตัวของซินด้าค่อนข้างประสบความสำเร็จในการทำให้เธอกดดันช่วงต้นเกมได้เล็กน้อย ได้น้อยลงนี่หว่า แต่นั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เธอหายไปจากการเล่นระดับโปรโดยสิ้นเชิง เราอยากให้เธอมีโอกาสได้จุติในการเล่นระดับสูงที่สุดนี้อีกครั้ง เราจึงเพิ่มพลังบางส่วนให้กับเธอ แบบที่จะเบนความเก่งไปในทางการเล่นระดับโปรใช่เพราะว่าในการเล่นระดับสูงเนี่ย ulti ของซินด้ามีประโยชน์มากนะครับ วายความเสียหายของ Q เพิ่มขึ้น ความเสียหายขั้นต่ำ 45ถึง145 บวก 80% โบนัส AD เป็น 50ถึง150 บวก 80% โบนัส AD แล้วก็ความเสียหายสูงสุดตอนชาร์จเต็มนะครับ 90ถึง290 บวก 160% โบนัส AD เป็น 3 ก็คือเพิ่ม 10 damage นั่นแหละช่วยเล็กน้อยนะฮะไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายครับวายมันไม่ใช่ buff ลูกละป่ะ อ๋อ มัน buff ลูกละเหรอ เออว่ะ แต่ลูกแก้ว 10 ลูกไม่ได้สูงสุดมัน 7 ฮะ ulti ซินด้าสูงสุดได้ 7 ลูกครับ ไม่เกิน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ 70 damage นะ เออว่ะเออถ้าอย่างนี้ก็ดูมีภาพอยู่ ดูมีภาพอยู่ 70 damage ดูดีดูดี บูคองโบนัสเกราะ5ถึง9ขึ้นอยู่กับเลเวล เป็น6ถึง10อ่ะฮะทำให้ trade ตัว AD ในป่าได้ดีขึ้น ก็ถ้าวายกับซินเฉากลับมาวูคองก็กลับมา เพราะว่ามัน buff วูคองให้มาชนกับป่า AD ได้เก่งขึ้นด้วยนะ แล้วก็การ buff วูคองมามันทำให้วูคองสามารถเล่นในเลน top lane ได้ ในกรณีที่เจอ AD Carry top ซึ่ง AD Carry ก็ไปทุกเลนตอนนี้ การที่วูคองเนี่ย buff เกราะขึ้นมามันทำให้ comp ประเภท Full AD เนี่ยอ่อนแอลงเวลาเจอวูคองด้วย ก็เป็นการ buff ตัวละครที่อาจจะสามารถ counter comp พวก Full Carry ทีม comp ได้นะ carry 3ตัว4ตัวอะไรเงี้ย เอาหมดแล้วเหรอ อ่าน item ต่อเลยนะ Black Cleaver เราจะผ่อนปลนให้กับกฎการนับ stack ของ Black Cleaver ซึ่งจะทำให้ item ดูแข็งแกร่งขึ้นเมื่ออยู่ในมือของแชมเปี้ยนบางตัวที่สามารถจ่าย stack ได้ 2 ครั้งใน combo เดียว ก็คือพวกตัวละครที่มี skill on hit อย่างเอสเรียลนะครับ แล้วก็เซนนานะฮะ สามารถมอบ stack 2 stack ได้ด้วยการโจมตีปกติและ skill ที่มอบ effect on hit เช่นเซนนาเออก็คือ skill Q เนี่ยมันนับเป็น on hit effect ใช่ป่ะ skill Q Ezreal เนี่ยมันคือ Mystic Shot บวก auto ดังนั้นตอนเนี้ย skill Mystic Shot มันก็จะได้2 stack เพราะนับเป็นทั้ง auto และ skill ที่ทำ damage AD พร้อมๆกัน stack Black Cleaver ขึ้นได้จากการทำ damage กายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill หรือเป็น auto ก็ตาม Blade of the Ruined King nerf damage จาก 55 เหลือ 50 ความเร็ว 30 เป็น 25ความเสียหาย on hit 9 กับ 6%เป็น 10 กับ 6%นะฮะ โอเค เป็นการ nerf เฉพาะตัว carry ก็คือไม่ให้ทริสนาออก จริงๆ มึงเอาตีไกลออกเลยไหมมึงเอาออกเลยไหมแบบตัวละครตีไกลออก Ruined King แล้วตี damage 0เนี่ย คือมีปัญหากับตัวตีไกลเนาะไม่อยากให้ carry ออก แล้วตัวละครที่ต้องออกมันก็มีเยอะไงคอกมอวารัสอะไรเงี้ย nerf Doran Blade พลังชีวิตหายไป 20 ดูดเลือดหายไป 0.5%ก็ Doran Blade เนี่ยมันเป็น item ที่ขี้โกงนะครับ เพราะว่าแม่งให้ราคาแค่ 450 นะ ให้เลือดตั้ง100แล้วก็ให้ damage เยอะอีก Damage 10หน่วยเท่า Long Sword Long Sword มันไม่ต้องออกเลยต้นเกมอะแล้วก็ดูดเลือดได้ด้วย โอ้ โกงมากนะครับ ก็ nerf มันซะหน่อย มันจะทำให้ lane phase ของ carry อ่อนแอลง และตัว mage จะลืมตาอ้าปากได้มากขึ้นนะครับ รวมถึงตัวละครที่สมควรจะแพ้เลนเป็นอย่างเช่น Corki late game แม่งโคตรโกงเลยต้นเกมแม่งยืนเลนได้สบายชิบหาย เพราะว่ามี Doran Blade เนี่ยแหละนะ Doran Blade บวก Absorb Life บวก Fleet Footwork นะฮะบวก Second Wind เล่นไง ใครจะกดดันมันให้ตายได้ในเมื่อมันดูดเลือดได้ขนาดนี้ ใช่ไหม เลนล่างเหนื่อยก็ carry ก็จะกลับไปสู่ยุค ผมว่า carry ก็จะกลับไปสู่ยุคเดิมก็คือมีบทบาทแต่ไม่มากเท่าปัจจุบัน ไม่เลนล่างมัน nerf ทั้งคู่ไง คือถ้า nerf Doran Blade หมายความว่า carry ทั้งสองฝั่งโดน nerf ทั้งคู่พร้อมกัน มันทำให้ carry เจอกันเองแล้วมันไม่ได้มีผลอะไรเว้ย แต่ไอที่มันมีผลคือพวกเลนกลางกับเลนบน เวลามันเอาไปยืนเลนชนกับฝั่งตรงข้ามที่มันไม่ใช่ตัว carry เหมือนกันที่มันไม่ได้ออก Doran Blade เนี่ย มันกลายเป็นว่า carry กากลงในเลนโซโล่ ในเลนคู่อะไม่ได้กากลงหรอก เขาไม่อยากให้ carry ไปเลนอื่น เขาไม่ได้กลัว carry จะแบกเกิน เขากลัว carry มันอยู่เลนอื่นเว้ยเขาไม่อยากให้ carry อยู่เลนกลางตอนเนี้ย ก็ถ้าอ่านในความเห็นผู้พัฒนาเนี่ย เรา nerf Doran Blade ลงเพราะว่า ADC ที่เลนโซโล่ใช้เวลามากกว่าในการโจมตี minion เมื่อเทียบกับเลนล่างทำให้มันดูดเลือดเก่งขึ้น เขาเบิร์ carry กลางทำไมไม่ buff mage มัน buff mage ด้วยแล้วก็ nerf carry ด้วยไงทำไมเขาถึงไม่ buff mage แต่ nerf carry คำตอบคือพอเขา nerf carry ไปแล้วมันไม่ไปเว้ย มันไม่ไป เขา nerf Tristana ไป5 patch แล้วครับเขา nerf Corki ไป4 patch แล้วครับ มันยังไม่ไปเลยฮะ Corki ยังอยู่ในแข่งอยู่เลย เมื่อกี้ก็นั่งดูอยู่ มันไม่ไปเว้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้มัน nerf ที่ตัวไม่ได้แล้ว มันต้องไป nerf ที่อย่างอื่น มันต้องไป nerf ที่ของแทน ถ้า carry ตัวอื่นมันโดน nerf Doran แล้วกากค่อยไป buff carry ตัวอื่นคืน แต่ต้องไม่ใช่การ nerf Corki กับ Tristana แล้ว ถ้าเกิดว่ายังฝืน nerf Corki กับ Tristana ต่อสิ่งที่จะเป็นปัญหาต่อไปคือคนเล่นทั่วไปจะเล่น 2 ตัวนั้นไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ตัวละคร 2 ตัวนั้นมันกากมากแล้ว ในแข่งในการเล่นทั่วไป win rate Tristana ไม่ถึง 45%แล้วอะครับ ระยะเวลาการตายและ buff คุ้มกันตอนฟื้นคืนชีพ ย้อนไปใน patch 13.20 เราได้ปรับลดระยะเวลาการตายเพื่อเป็นหนึ่งในวิธีการลดทอนการ snowball น่าเสียดายที่การเปลี่ยนแปลงนี้ได้สร้างสถานการณ์ที่เมื่อผู้เล่นถูกสังหารภายในเลน จะได้รับผลประโยชน์จากการที่สามารถ teleport กลับเข้าเลนได้รวดเร็วมากพอที่จะหยุด wave minion ได้ ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องและสร้างความน่าหงุดหงิดให้กับผู้เล่นที่ได้ kill เพราะต้องถูกลงโทษแถมยังทำให้ teleport เป็นเวทที่ทรงพลังและได้รับความนิยมมากขึ้นอีกด้วย เราอยากที่จะลดความถี่ของสถานการณ์เช่นนี้และ nerf teleport ในทางอ้อม เราจึงจะปรับแก้ทั้งในแง่ของระยะเวลาการตายและ buff คุ้มกันตอนฟื้นคืนชีพก็คือ buff Home Guard นั่นเองนะครับหรือว่า Death Guard ซึ่ง Death Guard ก็คือ Home Guard ที่ได้ตอนตายนะ ซึ่งจะทำให้ผู้เล่นใช้ระยะเวลานานขึ้นในการ warp กลับเข้าเลนหลังจากเกิดใหม่ และทำให้ผู้เล่นที่ไม่มีเวทดังกล่าวได้รับผลกระทบที่ดีขึ้นจาก buff Death Guard ด้วยเหตุที่การเปลี่ยนแปลงระยะเวลาการตายใน patch 13.20 นั้นเกิดขึ้นเพื่อลดทอนการ snowball อย่างเห็นได้ชัด เราจะยังคงต้องการคงไว้ซึ่งการพัฒนาดังกล่าว แม้ว่าระยะเวลาการตายจะเพิ่มสูงขึ้นก็ตาม ใช่ ก็คือสู้กันจนตายเสร็จแล้ว teleport freeze wave นะครับ ช่วงเลเวล1 2นะครับจาก 6 วินาทีเป็น 10 วิ ก็เพิ่มขึ้น 4 วิเลยนะ 8 8เลเวล3เลเวล4จาก 8 วิเป็น 12 วิ เลเวล5เลเวล6จาก 10 เป็น 14นะเลเวล5จาก 10 เป็น 14เลเวล6จาก 12 เป็น 16 ก็คือทุกเลเวลเพิ่มขึ้น 4 วิหมด ยกเว้นเลเวล9เพิ่มขึ้น 2 วิและหลังจากเลเวล9ไปจะเท่าเดิม เป็นการ nerf การตายช่วงต้นเกมนะฮะ เห็นว่าเคียน่าคอมมูฝรั่งเขาบอกว่าปรับแบบนั้นทำให้กากลง คนยิงไม่เล่น ใช่เพราะแม่งกากลงจริงๆครับ ไม่มีใครเล่นเหรอเคียน่าแบบนั้นนะ buff คุ้มกันตอนฟื้นคืนชีพ ความเร็วเคลื่อนที่ค่อยๆ ลดลง ความเร็วเคลื่อนที่ที่ 66.67%ที่จะค่อยๆ ลดลงในช่วงระยะเวลา 5 วิ เปลี่ยนเป็นความเร็วเคลื่อนที่ 66.67%ที่จะลดลงในช่วงระยะเวลา 8 วิ สิ่งที่เขา buff ขึ้นมาตรงนี้คือการ nerf teleport เพราะว่าปกติเราใช้ TP เพื่อกลับเลนเป็นหลักเนาะใน patch ปัจจุบันเราไม่ได้ใช้ TP เพื่อ join fight เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่า Home Guard อ่ะมันสามารถวิ่งกลับเลนได้ไวพอ คนส่วนใหญ่จะไม่พก TP เพราะว่าวิ่งจากบ้านมาเอาก็ได้ แล้วเปลี่ยนไปใช้ Ignite ใน top lane แทน มีโอกาสจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นเยอะขึ้นมากๆนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดขึ้นเฉพาะตอนตายเท่านั้น นั่นหมายความว่าคุณต้องแพ้เลนแล้วกลับบ้านมา มันจะเป็นการส่งเสริมการหยิบ Ignite สำหรับตัวละครที่ขยัน trade ใน top lane อย่างเช่นพวกฟิโอลาริเวนนะครับดาเรียสตัวละครพวกนี้ที่ต้องการ trade เยอะโอลาฟอย่างเงี้ย เออแล้วกู trade ให้ตัวกูตายไปข้างหนึ่งแล้วกลับเลนมาแล้วเล่นต่อ ตายก็ไม่เป็นไรแล้วกูกลับมาเล่นต่อกลับมาแล้วก็เล่นต่อเรื่อยๆพก spell ที่มีโอกาสในการฆ่าเพิ่มขึ้นแล้วก็ทิ้ง teleport ได้แบบง่ายขึ้นนะฮะขยายระยะของฐานเกิดให้กว้างยิ่งขึ้นในจังหวะที่ buff คุ้มกันตอนฟื้นคืนชีพเริ่มทำงาน ปกติเราอยู่ในบ่อเนี่ย ถ้าเราเดินออกขอบนี้ปุ๊บ มันจะเริ่มนับ Home Guard ทันที ตอนนี้มันเพิ่มเป็นแบบนี้นะฮะถ้าเดินออกมาเนี่ยต้องเดินออกมาจะยังไม่นับ ต้องเดินออกมาไกลอีกระดับหนึ่งถึงจะเริ่มนับ ก็ยิ่งทำให้ Home Guard เนี่ยอยู่นานขึ้น มันไม่ใช่การ buff จาก 5 วิเป็น 8 วิเฉยๆนะ อันนี้คือระยะเวลาที่เริ่มนับ แต่พอมันขยายขอบเขตของจังหวะการนับ Home Guard เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณเดินออกจากบ้านไปก่อน 2 วิ แล้วเพิ่งเริ่มนับวิที่1อ่ะ มันก็กลายเป็น2บวก8เป็น 10 วิเว้ย จริงๆ Home Guard อันนี้คือ 10 วิเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณตายคุณก็เสียผลประโยชน์เยอะเพราะว่า เวลาการตายมันเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะฮะ ระยะเวลาซื้อของระยะซื้อของเท่าเดิม ไม่เกี่ยวกับระยะ Home Guard คุณซันคิดว่า Riot สนับสนุนการ trade ให้ตายแล้วกลับมารับ wave ใช่ไหม ใช่ แต่ต้องตายอย่างมีนัยยะด้วยนะ คือต้อง trade ให้ตายไม่ใช่เดินเข้าไปตายเพื่อกลับบ้านมาเอา Home Guard เพราะว่าถ้าการที่คุณตายแบบจังหวะไม่ดีเนี่ยแล้วคุณตาย10วิต่อให้ Home Guard มันจะเก่งขึ้นนะแต่10วินาทีมันมากพอในการที่จะช่วยให้คุณสามารถดันเลนเข้าไปได้แล้วแบบคุณอาจจะเสีย wave ได้นะ หรือฝั่งตรงข้ามอาจจะเสีย wave จังหวะที่คุณแบบดันเข้าไปมันตายนานมากอะไอ้เหี้ย10วิอะ เอาหมดแล้วหมดแล้วแผ่นนี้หมดแล้ว มันมีภาพนะ บนได้ first แต่โดน tele กลับมาแล้วเข้า creep ไม่ได้อีกเลย ใช่ใช่เพราะว่าบางทีอ่ะการที่คุณดันถ้าเลนมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ อันนี้ป้อม อันนี้ป้อม ถ้าคุณฆ่าเขาได้ตรงเนี้ย ตายปุ๊บ คุณจะดัน wave เข้าไปแต่ฝั่งตรงข้ามดัน TP กลับมาแล้วชน wave ตรงนี้แล้ว wave โดน freeze อ่ะคุณก็แพ้เลนทั้งที่คุณฆ่าเขาได้ไงเขาต้องการ deny สิ่งนี้เว้ย เขาเลยปรับแบบนี้มา เลนล่างไม่มีอะไรเปลี่ยนไม่เกี่ยวกับเลนล่างอยู่แล้ว buff นี่คือ buff มันคือการปรับ top lane ล้วนๆเลยฮะแต่ไซออนก็ไม่แคร์ป่ะไซออน inting ไม่ได้ เพราะว่าใช้ TP กลับมาไม่ได้ ไซออนเล่น inting หนักๆไม่ได้แล้ว ต้องคิดดีๆก่อนทำเลนกลางไม่มีเอฟเฟกต์เลนกลางก็ทำให้ถึงเลนไวขึ้นอีก เลนกลางก็พก TP น้อยลงได้อีกครับถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเลนกลางเป็นตัวขยัน trade นะ สมมติเล่นเซต คุณเล่นเซตคุณเล่น อะไรเดียวทารอนอะไรอย่างเงี้ยยาน่าก็ช่วยนะ ถ้าเล่น mid lane แล้วไม่ตายต้นเกมเลยจะได้ผลประโยชน์อะไรไหมก็ไม่ได้เลยฮะเพราะว่ามันเป็น buff ช่วง early game มันเป็น buff แค่เลเวล1ถึง9อ่ะ ตอน recall กลับไปไม่ได้ recall กลับไปได้ buff Home Guard ตามปกติตอน 14 นาทีครับ ก่อนหน้านั้นไม่ได้ฮะ ต้องตายเท่านั้นเนี่ยถึงจะได้ buff นี้ บากูต้องคำนวณใหม่ใช่บากูต้องคำนวณใหม่ โอเค วันนี้น่าจะไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วนะครับผมก็เดี๋ยว ขออนุญาตลาจากทุกคนตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกที เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับผม เดี๋ยวประกาศแล้วกันนะฮะ วันนี้ไปก่อนละทุกคนไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย